สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยขอต้อนรับสู่รายการเฟียชาแนลวันนี้ก็กลับมากับเกม Minecraft อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้เราจะไปลุยเหมือง Abandoned Mine Shaft หรือว่าเรียกกันติดปากในในหมู่ไทยว่าเหมืองร้างกันนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็มาดูสิ่งที่เตรียมกันก็ประมาณนี้ฮะไอไอพวก ไอโฮอันนี้ไม่ต้องเอาไปก็ได้ฮะเดี๋ยวเก็บก่อน นะไม่ต้องเอาโฮไปเนี่ยเชียร์ก็สามารถเอาไปได้นะ และสิ่งที่ไม่ควรลืมเลยก็คือการทำ สิ่งที่ไม่ควรลืมก็คือไม้ควรจะติดไปนะ แต่ว่าที่นั่น Abandoned Mine Shaft Shaft ไม่ต้องเอาไม้ไปก็ได้ แต่ผมไม่ค่อยอยากใช้ไม้ที่นั่นนะ ก็คือ มันเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูกันเลย โอเค ทำเยอะๆเลยฮะ คลิปนี้น่าจะถ่ายยาวอยู่ โอเค เอาเสบียงไปเยอะๆเลยนะ เดี๋ยวผมไปเอาเสบียงก่อน นะผมก็ ไม่ได้แต่งนะ ก็คือช่วงนี้เน็ตเน็ตมีปัญหานะ แต่ว่าก็ก็กลับมาใช้ได้แล้วนะฮะ งั้นไม่ขอไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกัน เพราะว่าผมถ่ายไปครั้งหนึ่งแล้ว ไอ้ที่ถ่ายใหม่นี่ไม่ใช่อะไรหรอกมันไอ้เนี่ยต้องรีคอมก่อนนะฮะ ไม่รู้เป็นไรเวลากดอัด Minecraft ทีไร นะ กันนะ รีคอมตลอด ตลอดไม่ใช่ตลอด ฉันเป็นคนชอบพูด อะไรแบบนี้เอา มาไงเนี่ยอมแล้วดูด ท่านอาจจะไม่ได้ยินนะฮะแต่ผมได้ยินนะ ได้ยินหรือเปล่า ให้ทำเอาเสบียงไปเยอะๆเลยนะฮะ ไปโอเคเราไปเลยถามว่า Abandoned Mine Shaft อยู่ตรงไหนคือมันมันมันจะ random ฮะถ้าเกิดใครได้ดู ที่คลิปที่ผม live live stream หนึ่งชั่วโมงก็จะรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนฮะผมก็จำได้ฮะจำได้แม่นเลย น่าจะอยู่ในนี้นะฮะ เอ่อทางไหนวะ ทางนี้ไม่ใช่ อ่านี่ไงทางเนี้ย มันอยู่ลึกหน่อยหรือเปล่า เฮ้ยอยู่ไหนวะ กินแป๊บ นะ ไป Abandoned Mine Shaft นี่ผมบอกเลยนะว่าเอา ก็บอกเลยนะครับต้องทำให้หลอดอาหารเราเต็มตลอด วินาทีเลยฮะทุกนาทีไม่ต้องทุกวินาทีเลยฮะ ถามว่าทำไมฮะ ผมบอกนะฮะ คือมันจะมีเค้ก cave spider มันมันเรียกว่าอะไรวะ cave spider นะฮะ ซึ่งเป็นแมงมุมที่โหดมากเลย เอา อ้าวไม่ใช่เหมืองนี้อ่ะ ชิบหายแล้ว No เหมืองไหนวะ ลืม เอ้ยหรือว่าอันนู้นนะ เฮ้ย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ถ่ายเล่นๆแล้วกัน บ้านก็พัฒนานะ ไม่ค่อยได้เล่น พวกนี้ก็คำเดิมอะอย่าเพิ่งสนนะฮะ เฮ้ย ไม่ได้ทำโอ้ อาจจะมีลมเข้าก็ขออภัยผมร้อนนะฮะ ขอละ ผมขยับไมค์นะ โอเค ฮัลโหล test ฮัลโหล เสียงอาจจะแปลกๆนะฮะ ผมขยับไมค์หนีลมฮะ ก็อย่าว่ากันเลยนะฮะ ก็ตอแต่ ทางนี้หรือเปล่าวะ เฮ้ย ทางไหนอะ ไม่เจอนี่ซวยเลยนะ เออว่าถือถือโอกาสลุยเหมืองเลยแล้วกัน เหมืองร้าง จะได้ไปไหมในวันนี้ มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย ไม่ทัน ไม่ได้เตรียมตัว เอ้ย ไม่ใช่ ลืม เฮ้ย เริ่มคุ้นๆแล้ว ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่เลย โอเค เราปักทางตรงนี้ไว้นะฮะ จะได้รู้ว่าตรงนี้เป็นทางกลับครับ อันนี้ผมไม่ได้ตลกนะฮะ ผมแนะนำ โอ้โห ดูว่า เหมืองร้างนะครับ เหมืองสะอาดนะฮะ มันก็จะมีใยแมงมุมให้เราใช้ดาบหรือว่าใช้เชียร์นะ แต่ผมจะใช้เชียร์ นะฮะ อู้ ฟังเสียงครับ เสียงเมื่อกี้นี้ มันช่างไพเราะ เหมาะจะ อู้ย ไอเวน เอ้ย Jesus โอเค มันก็จะมี โอ้โห นั่นไง สเกลิตัน มันก็จะมีทางแบบนี้ ผมพาสำรวจนะ โอเค อุ้ย โอเค ก็ขุดรางไปนะ รางรถไฟฮะ เหมืองร้างก็ต้องมีรางรถไฟไม่มีไม่ได้ ไว้ขนส่งนะ เหมืองขุดทอง How are you doing man อุ้ย มายังไม่ อุ้ย อืม อะไรมึงอะไร อุ้ย เสียงแมงมุมฮะ เคสไปเดอร์ เป็นแมงมุมที่มีพิษนะฮะ แนะนำ อุ้ย มายังวะ คือพิษมันประมาณกี่วิอะ อยู่ไหน อุ้ย อยู่ด้านบน เฮ้ย เออ อุดก่อน โอ้ย มีทองด้วย เชด อู้ เราเจอฮะ เราเจอแล้วฮะ อันนี้คือ spawner ของแมงมุมตัวนี้ spawner ก็คืออะไร คือจุดเกิดนะฮะ ผมจะไม่ทำลายทิ้งนะ อู้ ใจเย็น ใจเย็นเนี่ย พิษของมัน รุนแรงมาก โอ้โห ปักไปหลายดอก เฮ้ย เสียง เดี๋ยววะ เฮ้ย แมวนะ ไอ้สอง จะทำแบบนี้กับพี่เลย พี่กลัวแล้ว เดี๋ยวว่า จะ อู้หู ต่อหน้าเลย อืม อย่าทำแบบนี้ อ่า skeleton มาไงเนี่ย มันชื่อ skeleton นะ แต่ผมเรียก skeleton นะ อู้ คือบอกก่อนฮะว่า พิษ พิษของแมงมุมตัวนี้จะมีหมดในเฉพาะในระดับความยากที่ normal นะฮะ easy ไม่มีฮะ เอาเฮ้ย เอ้าแล้ว skeleton มันมายังไงวะ skeleton โอ้โห มึงถือ ดาบมาเลยเหรอฮะ ซอมบี้ นะ อาจจะมีคำหยาบหน่อยฮะคลิปนี้ เพราะว่า เพราะว่าเจอสถานการณ์แบบนี้ เฮ้ย แมงมุมพวกนี้ไม่มีผลทำให้ คือใยแมงมุมมันถ้าเราไปเดินเราจะติดนะ อยู่ไหนวะ โอ้โห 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 เฮ้ย ไม่ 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 I believe I can fly I believe I can โอ้โห มึง อย่า อย่าเลย อย่าเลย ฉันผิดไปแล้ว โอ้โห แม่งเอ้ย โอ้โห เฮ้ย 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 อย่า อย่า ใจเย็น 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 คุยกันได้ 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 เฮ้ย ลึกเท่าไหร่วะเนี่ย ยี่สิบเก้า โอ้โห ผมแนะนำฮะ ใครที่แบบ ยัง ระดับโหดไม่พอแนะนำฮะ อย่าเล่นในระดับ normal นะฮะ easy ไปก่อน ผมเล่นครั้งแรกผมเปิดเพจฟูลแล้ว เพจฟูลมันมันออกเสียงว่าอะไร อืม งั้นเดี๋ยวเราค่อยยุ่งแล้วกัน โอ้โห แม่งไปยากว่ะ อ้าย holy shit อ่า นี่ฮะ ผมแนะนำเลยฮะ อย่า อย่าพยายามอย่าไปยุ่งกับมันนะฮะ ตรงนี้มีไหมวะ อ่า นี่ทางไหนเนี่ย โอ้ ทางต่อนี่ว่า ไม่ใช่ไอ ไม่ใช่ตัวต่อนะฮะ โอเค เฮ้ยเฮ้ย ขอบอก เอา ขอบอกอย่างหนึ่งก็คือในเหมืองร้างอ่ะก็จะมีกล่องนะ อู้ เมรอนเซเดี๋ยวค่อยไปเจาะจงนะฮะคำเดิม ก็คือสมัยก่อนนะฮะ สมัยก่อนจะ มันจะไม่ได้มามาเป็นแบบรถรางนะฮะเมื่อกี้คือรถไฟนะฮะรถราง Minecraft แป๊บนึงฮะ น้ำลายฟูมปาก <laughs> ไม่ใช่คนบ้าก็คือสมัยก่อนมันจะเป็นกล่องเพียวๆเลยฮะกล่องอย่างเดียวเลย นะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องพูดเพียวๆด้วยมันคือยังไงเพียวที่คือไม่ใช่ กล่องเพียวๆก็คือเฉพาะกล่องนะแต่เวอร์ชันนี้มันแถมรถไฟมาด้วยฮะ ก็เอาไปนว่าก็ขอบคุณรถไฟฟรีแล้วกันนะ อย่ามีเลยนะจ๊ะอย่ามีโอ้โหร้อนแรงไปร้อนแรงไงมึงมึงเก่ง โอ้โห สายน้ำหลั่งไหล อะไรอะไรชึงๆนะเราว่ายังไงวะ กระทบด่างกระกระทบด่างทรายเอาเหี้ย เฮ้ยโทษฮะโทษฮะหลุดคำหยาบไป กระทบหาดทรายดังปังปัง หึใช่ โอเคขอต่อทางไปทางนู้นนะ อุ้ย โอ้ เยี่ยม Rapid Rasuri โอเคเอาเอา เนี่ยเวอร์ชันใหม่ผมก็ชอบอย่างนี้แหละมันแถมรถไฟ ไม่เหมือนอันเก่าเว้ย อุ้ยมืดมืดมืด อย่าอย่าซี่หนูไม่ชอบความมืดพยายามจำทางกลับด้วยฮะเพราะว่าในเหมืองละเหมืองร้างนี้ความยากอีกอย่างหนึงก็คือทางแม่งจะเหมือนกันหมดเลยนะ นะ คลิปนี้ก็จะหลุดคำหยาบเยอะเป็นพิเศษนะฮะ มาเลยมาเลยหนูมาเลยลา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 โอ้โหสองตัวสองตัว อาหารหมดอีก โอ้โหใจเย็น คุยกันได้คุยกันได้ทุกสิ่งทุกอย่างคุยกันได้มีปัญหาอะไรก็คุยกันได้ อุ้ยยายา มาเลยมาเลย ไม่มาวะ พวกมึงติดอะไรกันเนี่ย <laughs> อืออืออืออุ้ยไอเสาเวนปากูตาย อ่า เออคือข้อดีคืออีกแป๊บนึงนะ สร้างหลุมหลบภัยแป๊บนึงคือพิษพิษจะไม่ทำร้ายเราจนถึงกับเราตายนะฮะจะแค่ หัวใจลดสูงสุดครึ่งหนึ่งนะฮะ โอเคหัวใจของเราจะลดสูงสุดเหลือแค่ครึ่งเดียวนะฮะ ที่เหลือก็คือ นะฮะโดนตีก็จบ โอเค เพลงมาอะไรตอนนี้ ไอทีที่อยากฟังนี่ไม่มา ใช้เรื่องไหมเอาผิดผิดผิด อยู่ในในสสสถานการณ์แบบนี้กันมันต้อง เพลงมันๆเลย นะ ซึ่งผมก็ไม่ใส่ผมพูดไปงั้นแหละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันยังมีเสียงเพลงมาได้ไงวะ เฮ้ย เป็นไปได้ เป็นไปได้กูว่าแล้วไง มึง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  นะโอ้โห คุยกันได้ครับพี่ ปักไฟฮะเพราะว่าในที่มืดพวกนี้มันจะเกิดนะฮะโอ้โหเช็ดเช็ด สงสัยต้องอ้อม โอ้โห อ้อมไปเจอมันเลยไม่ว่า คือความยากนะฮะก็คือมันจะอยู่ติดติดไม่ใช่ตุด มันจะติดที่ว่าผมติดไอ้เนี่ยนะฮะ อะไรวะ ติดอะไรวะ ใหญ่แมงมุมเออเอาเฮียเออใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห หลบภัยหลบภัย อยู่ยาก เริ่มอยู่ยากขึ้นทุกวันแล้วโลก Minecraft นี้ เฮ้ยเสียงเพลงมาได้ไงอ่ะ เฮ้ย อ้าว เออช่างมัน สรุปยังไงแน่ I wanna be gonna ทุบไอ้ข้างบนออกด้วยฮะเกะกะ จำทางไว้จำทางกลับไปด้วย ทาง ตรงนี้มันมีอะไรไหมวะ โอเคงั้นเราก็ทุบ ให้รู้ว่าตรงนี้ลงไปคือทางกลับมาข้างล่างไม่ต้องทุบ โอเคกินอาหารให้เต็มที่นะ อู้อู้อู้ creeper มึงมึง ติดใจแมงมุมไปกลางเอ้ย สะดุ้งเลยเมื่อกี้นี้ ผมเป็นคนไม่ค่อย action อะไรเก่งนะ พยายามเวลาตีตรงนี้ฮะอย่าพยายามอย่าตีพลาดนะฮะโอ้โหดูฮะดูผมปักท็อต โอเคแล้วเราก็ ปักนะ ปักได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ นะลงเหมืองนี้ยาวๆแป๊บหนึ่งนะ เอ้ย จากซอมบี้ นะวิธีการซ่อมของนะ string สามารถเอามาทำแบบนี้ได้ฮะ string นะก็คือใยแมงมุมเอามาทำแบบนี้แล้วเราก็จะได้ขนแกะนะฮะ ซึ่งเป็นไปได้ไงวะ เป็นไปได้อะ ในชีวิตจริงทำได้เหรอ string ก็ประมาณว่าโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ string นี่ประมาณว่าเชือกนะฮะเท่าที่ผม ข้างล่างนี่ก็มีใช่ไหมเอาไม่ใช่ข้างล่างนี่วะ ข้างล่างหรือข้างหน้า เฮ้ยโอ้ยเอ้ยตัวพาตกใจอันดับหนึ่งของเกม ขึ้นไปลุยเลย โอ้ตรงนี้นี่เอง อ๋ออ๋อมันยังไม่จบอีกวะตรงเนี้ย สงสัย สงสัยปักไฟไว้ไม่ดีพอ อ๋อ กดพลาดอีกแล้ว โอเคปักไม่ต้องเกิดมึง เฮ้ย I believe I can fly อุ้ยเสียงซอมบี้ อุ้ยอ้าติด นะ ระวังติดใยแมงมุมด้วยนะ ผมติดบ่อยฮะ อุ้ย อู้ shit shit อยู่ไหนวะ อืมอะไร shit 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 ว้า How's it go and bush และนี่คือห้องใหญ่นะฮะอุ้ย โอ้มีเสียงสลามด้วย ห้องนี้ก็คือเราต้องหาให้เจอนะโอ้สวัสดีสลามสลามคุงเป็นไงบ้าง มันจะมีตัว เล็กแบบนี้ยันตัวใหญ่สุดเลย นะผมชอบมันดีมันน่ารักดี นะแต่แต่เยอะๆนี่ก็ไม่ดีอะ เอาสลามคุงมันชอบเล่นน้ำนะฮะ ถ้ามันเห็นน้ำมันจะวิ่งเข้าหาน้ำเลย ไม่ใช่น้ำนั่นนะฮะอย่าอย่าเข้าใจผิด บางคนบอกน้ำอะไร เสียงซอมบี้สลามคุงมานี่เร็ว เลี้ยงมันนะจะไปได้ไม่ไกลอ่ะผมก็ฆ่ามันแล้ว น่ารักดีฮะโอ้สลาม สลามคุง เย่โอ้มีกล่องด้วยฮะขอบคุณที่พามานะ คือตัวนี้ฮะเป็นตัวที่ผมแบบ อยากได้มากเลยนะฮะซึ่งมันจะ drop item ที่แบบ เรียกว่าหายากที่สุดในเกมเลยก็ย่อมได้นะ เอาสลามคุงอีกตัวแล้ววะ อยู่ไหนวะ เอาติดแล้วสลาม นี่เอาออกให้แล้ว มานี่เร็วเอ๊ ดูน่ารักดีมันเป็นเยลเยลเขาเรียกว่าอะไรวะ แบบเละๆนะฮะในชีวิตจริงนี่คือแบบผมไม่อยากจับเลย มันยังไงดีมันมันมันอธิบายไม่ได้ มันเป็นแบบเยลลี่ไอ้ลูกตานั้นนะฮะถ้าเกิดใครเคยเล่น ผมรู้ว่าทุกคนต้องเคยใครไม่เคยนี่แบบ ไม่สมควร ควร ควรจะโอ้โหนั่นไงมึง ฉันจะปกป้องเธอเองสลามคุง มานี่เร็ว เสียงนี่หลับหลับตาฟังฮะหลับตาฟัง ไม่เหมือนนี่หว่า เฮ้ยทำลายบรรยากาศทำไม ซอมบี้ฆ่าให้แล้วสลามคุง มันเดินมาดิ่ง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  ดุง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 มาแล้ว ทำไมเดี๋ยวแถวนี้มันเยอะจังวะ อู้เพชร เออทิ้งอะไรดีแม่งเยอะนี่ฮะสิ่งที่เราไม่ต้องการสลามคุงอยู่ไหน สวัสดี creeper อู้ระเบิดอุ้ยสลามคุงบายฆ่าแม่งเลย <laughs> ช่างมันนะ ฟินสติเฮ้ย เฮ้ยโอเคเอาสลามคุงอยู่ไหน เฮ้ยรางลอยได้ What the โอเค เอาเป็นว่าเราก็มากันแค่นี้ดีกว่านะฮะ เห็นอะไรมากมายนะฮะความรู้นี่ล้นเหลือหลาย นะคลิปผมช่วงนี้ก็เป็นความรู้ซะส่วนใหญ่นะ เพราะว่าผมชอบทำแนว Minecraft อยู่แล้ว เป็นเกมที่ผม ชอบมาก อะไรข้างบนนี่มันคืออะไรวะ ช่างมัน จำทางกลับได้จำจำทางกลับได้ฮะ นี่ ไอ้ยาชิชาเฮ้ย ทำไมมันต้องเฮ้ยด้วยวะ อืม เนี่ย อนุสาวรีย์ท็อต อืม เดี๋ยวเราขึ้นไปดูว่าเราได้สิ่งสิ่งเล้าอะไรมาบ้าง มันยังมีซอมบี้อยู่อยู่อีกเหรอวะ นะ เกมนี้ค่อนข้างจะใช้ความจำในการนำ นำทางกลับนะ ซึ่งถ้าจำไม่ได้นี่ก็ นะ หลงยาวเลย ผมคาดว่าขึ้นไปจะเป็นค่ำนะฮะ เพราะว่าจากประสบการณ์แล้วก็เอาแมงเช้าอ่ะ สวัสดี แจ็คโอเลนเทิร์น ผมเอาสิ่งนี้ไปปลูกก่อน มันคือ melon seed นะ คืออะไรเดี๋ยวค่อยไปเจาะจงกันอีกทีนะ เป็นคำที่ผมชอบ พูดบ่อยนะ ไม่รู้เป็นไร อันนี้เท่าไหร่อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็อันนี้เป็น seed ของ Jack O'Lantern นะ เอาเฮีย เอาดุดคำหยาบไปแล้วกู ช่วงนี้เป็นไรวะ ไม่อยากพูดเลยนะ แต่มันก็ต้องหลุดนะ ความฮาสมัยนี้ก็เขาเอากันตรงนี้เลยเหรอ เอาเวย ล้น I wanna be go na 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 งอม ก็ใช้ได้อยู่ แหลกๆ โอเค แล้วก็อันนี้นะ คือมันจะเหมือนกันหน่อยนะ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด โอเค ที่เหลือก็ไออันนี้หมดเลย เอา โอ้ นี่ดึงมาเลย แล้วก็นี่สิ่งสิ่งเร้ากระตุ้นหัวใจ ชับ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 คือมันแยกไม่ออกแล้วนะ ต้องรอมันออกผล เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไป เจาะจงกันอีกทีนะฮะ ตัวไม่เต็มที่ ทำไมผมต้องพูดแบบนี้ เพราะว่าผมพยายามหาเวลาว่างนะไม่ใช่พยายามคิดตอนใหม่ๆนะฮะ ถ้าเกิดคุณอยากให้ผมรีวิวอะไรก็อันนั้นนะ โอเค ของที่เราได้แรกนะเป็นสิ่งที่ผมปลาบปลื้มมากที่สุดก็คือ Diamond yeah yeah Diamond นะฮะ ของที่หายากมากเลย ลาพิสลาซูรี รางรถไฟเก็บไว้ในอุปกรณ์ ก่อน อันนี้พวกของตกแต่งเก็บไว้ก่อน string มีกี่อัน อ๋อ มี โอ้ยโอ้ยโดดโดด ไม่รู้ได้ยินเปล่า string เก็บไว้ตรงนี้ แล้วก็ราง อี ที ซี ก่อน คืออะไรที่ผมไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาวางไว้ตรงนี้ ผมก็จะใส่ไปใน อี ซี ที นะ ก็คืออื่นๆนั่นเองนะ ไม่ ไม่รู้ว่าผมแปลถูกหรือเปล่า อื่นๆนะ เป็นสิ่งที่แบบไม่ได้ใส่ไปยังไง ต่อไปก็คือ วูนะ ใส่นะจุดๆนี้ของรีวิวคราวก่อนนะ ต่อไปก็ go go เอา wood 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 เอาใส่ไป go iron อยู่ไหน iron ใส่ไว้อันไหนนะจำไม่ได้สักทีพยายามจำอยู่ เฮ้ย iron อยู่ไหนวะ นี่ไง ใส่ไปก่อน เดี๋ยวค่อยเผา โอ้หกสิบสี่อัน เผาเลย ค่อยไม่ได้แล้วช่วยแป๊บแป๊บแล้วก็ seed นะ seed ใส่ที่ food ไหนว่า food food นี่ slime ball slime คุงนะฮะ ใส่ไปตรงนี้ก่อน ซากศพมัน ใส่ แล้วก็ cobblestone ใส่ไป มีอยู่แค่นี้นะฮะ ก็ดูดูนะฮะ ดูจากตอนแรกว่าผมเตรียมอะไรไปเอากลับมาได้อย่างเยอะเลยนะจะเสียดายนะครับมาซะเยอะใช้ได้อยู่ไม่กี่อัน เพ <laughs> ราะว่ามันมันยังไงมันไม่ค่อยจะใช่แนวขุดสักเท่าไหร่นะ ถ้าผมก็ไม่ได้ลงนานนะ ผมลงประมาณ ประมาณยี่สิบนาทีนะ เบื่อแล้ว ดูนานนี่เบื่อไหมฮะ ไม่เบื่อหรอกก็ดูกันนานไม่เบื่อหรอกฮะ ความรู้ทั้งนั้น ความรู้ความมันนะ แต่ว่าไม่เน้นความฮานะ เอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe กันด้วยนะ ใครอยากติดตามข้อมูลต่างๆ ก็ไปสามารถกดกดไลค์ในเพจ Facebook ใต้ลิงก์ ลิงก์ข้าง ลิงก์ ลิงก์ ลิงก์บ้านนี้มีรักนะฮะ ไม่ใช่ ลิงก์ข้างล่างได้เลย เดี๋ยวคือผมก็ยังสงสัยว่าไอ้ลิงก์ข้างล่างนี่มันหมายความมันยังไง ข้างล่างคลิปหรือว่าข้างล่างอะไรกันแน่ ข้างล่างคลิปฮะ ในคำอธิบายนะฮะ ก็คือไอ้ตรงที่มันมีคำว่ากดเพิ่มเติมนะฮะ ไม่ใช่เว็บ เว็บใน Facebook นะ เพิ่มเติม เออ เลยเธอนะ หรือว่าสอบถามใน YouTube ก็ได้นะ ไอ้เข้าไปในหน้าช่องของผมนะ แล้วก็บทสนทนาหรือเปล่านะ ผมก็จำไม่ได้ว่ามันเขียนว่าอะไรนะ หรือว่าคอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยก็ได้นะ ในช่องคอมเมนต์นะฮะ คอมเมนต์เลยผมไม่ว่านะ แต่อย่าคอมเมนต์ด่าแล้วกันนะ มีเรื่อง โอเค เอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe กันด้วย มีอะไรก็คอมเมนต์นะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เฮ้ย โอเค แคปไม่ออกนะ แล้วก็